สวัสดีครับ ผมนาย Suwit srikodon นะครับผม รหัสนักศึกษา บี หกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับผม วันนี้จะพามาดูอาคารจัดเก็บสารเคมีนะครับผม ก็ภายนอกก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีลูกหมุนระบายอากาศนะครับผม แล้วก็พัดลมระบายอากาศ พัดลมดูดอากาศอะไรแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปในส่วนของด้านในนะครับผม ในส่วนของด้านในก็จะมีสารเคมีต่างๆนะครับผม และในส่วนแรกที่จะพาดูก็คือสารเคมีที่สามารถเก็บด้วยกันได้นะครับผม สารเคมีแรกนะครับผม ก็จะเป็นสารเคมีไฮโดรคลอริก acid นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นคลอรีน สารประกอบไซยาไนด์ แล้วก็แมงกานีสนะฮะ แล้วก็เมทิลเมอร์คิวรีนะครับผม แล้วก็ lead powder ผงตะกั่วนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นตัวกรองที่ปนเปื้อนนะครับผม แล้วก็ copper sulfate นะครับ แล้วก็เศษซากจากภูมิทัศน์นะครับผมในกล่องนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหล่อเย็นที่ปนเปื้อนนะครับ จะมี ซี เอฟ ซี แล้วก็กากตะกอนที่โรงกลั่นที่ปนเปื้อนนะครับผม น้ำปนเปื้อนนะครับ จะมีส่วนนี้แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นสารเคมีที่จำเป็นต้องแยกออกจากกันนะครับผม เพราะเป็นสารเคมีอันตรายนะครับผมก็จะมีแบคทีเรียโอซินนะครับผม แล้วก็แอมโมเนียไนเตรตนะครับผม เป็นสารเคมีอันตรายต้องแยกออกจากกันนะครับ และในส่วนต่อไปก็จะเป็นสารเคมีที่สามารถเก็บค่ากันได้ก็จะมีกัมมันตรังสีนะครับผม กากปฏิกรณ์เคมี วัสดุดูดซับที่ปนเปื้อนนะครับผม แล้วก็ถังเก็บที่ปนเปื้อนนะครับผม ก็จะเป็นของแข็งไวไฟ คือสีเหลืองนี่จะเป็นสารเคมีที่จัดเก็บด้วยกันได้นะครับผม แต่ว่าต้องเป็นแบบมีเงื่อนไขนะครับผม ต้องถึงจะจัดเก็บด้วยกันได้ และที่ต้องใช้ขนส่งนะครับผม ก็จะเป็นใช้เป็นรถโฟล์คลิฟต์นะครับผม มันง่ายต่อการสะดวกต่อการขนขนพวกถังสารเคมีพวกนี้นะผมไปไว้ในที่ที่ของมันนะผม มันสะดวกต่อการขนแล้วก็ย้ายแล้วก็เก็บนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ